นี่แหละเศษซากอารยธรรมแห่งการล่มสลาย สวัสดีครับเจอแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวร้อนอีกเช่นเคย
มา
เพิ่งมีข่าวสดๆร้อนๆนะ จากวงในเกี่ยวกับ Snow White อีกแล้วไม่ไปไหนเลย
มา
กับอีกข่าวหนึ่งที่น่าพูดถึงคือเกี่ยวกับตัวอย่างที่หลุดออกมาของ Powerpuff Girl The Series ที่อยู่ดีก็โดนปล่อยออกมาเฉย
อืม
ที่ถูกยกเลิกไปนานมากแล้ว วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับ มา ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาเริ่มกันเลย เรื่องแรกของวันนี้ก็คือ Snow White เกิดปัญหาอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นปัญหาในของการ PR นะครับผม คือต้องเล่าย้อนก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ย หนัง Big Budget อย่าง Snow White เนี่ยมักจะมีรอบปฐมทัศน์เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ
อ่ะใช่
และหลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็มักจะไปเปิดตัวที่ประเทศสหราชอาณาจักร
อ่ะ
UK อังกฤษนั่นเอง เปิดตัวที่ Leicester Square
อืม
มันเป็นที่แบบฮอตร้อนเลยนะ ของกลางเมืองติดกับไชน่าทาวน์แล้วก็มีคนเดินเยอะแยะเต็มไปหมด คือเวลาเขาจะเปิดตัวหนังใหญ่ๆแบบแฮร์รี่พอตเตอร์โอเพนไฮเมอร์วิกเก็ตเจมส์บอนด์เขาก็ไปเปิดอะไรพวกนี้กัน หลาย ๆ ที่เปิดมากเยอะอยู่ตรง Leicester Square
อ่ะ
บรรยากาศนี้ด้วยบอกให้
อืมมันจะ feel คล้ายๆแบบไทม์สแควร์นิวยอร์กวะ
ไม่เหมือน อันนี้ออกจะเป็นสวนสากึ่งๆสวนนิดนึง แล้วก็จะมีร้านเยอะๆ มีโรงแรม มีคาสิโน มีอะไรเต็มไปหมด
แต่คนพลุกพล่าน
คนพลุกพล่านตลอด บรรยากาศดีที่ชอบเห็นในคลิปกันใน Facebook หรอกเวลาที่มีคนมันชอบเอาแป้นบาสมาตั้งแล้วโยนให้คนชูตอะหรือมีอะไรพวกนั้นอ่ะน่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Leicester Square
อ่ะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีมาก โดยที่นะ รอบเนี้ยแทนที่เขาจะมีคำเชิญไปว่าแบบเอ้ยได้เวลาแล้วใกล้เปิดตัวแล้วนี่ Snow White อ่ะไม่ถึง
อืม
2 อาทิตย์ จะเปิดตัวแล้วจะมีคำเชิญไปอะไรพวกนี้ วงในกลับมาบอกว่ารอบนี้จะไม่มีรอบปฐมทัศน์ใหญ่แบบนั้น
อืม
จะไม่มีการจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนรอบนี้
อ่ะ
เพราะว่ารอบนี้จะเป็นการจัดแบบอีเวนต์เล็กๆ และควบคุมจำนวนสื่อ ควบคุมจำนวนคนเข้า แล้วก็เลือกเพียงสื่อเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปสัมภาษณ์ในงานนี้
โอ้โห
ซึ่งครั้งเขาก็บอกนะว่ามันเป็นหนังมันเป็นอะไรที่แปลกมากแบบกอไก่ล้านตัว 2,000 ล้านตัวว่ามาก
อืม
ว่าหนังต้นทุนหลัก 200 ล้านบวกเนี่ย ไม่เคยมีมาก่อนที่จะทำแบบนี้
อ่ะ
เพราะปกติแล้วหนัง 200 ล้านบวกเนี่ยมาค่า marketing แม่งหลักร้อยล้านอยู่แล้ว
อืม
คือหลักร้อยล้านแน่นอน
เราเล่นใหญ่อยู่แล้ว
ต้องเล่นใหญ่เล่นเต็ม เขาบอกเลยว่าเนี่ย เพราะว่าหนังพวกนี้ปกติต้องการ engagement และความสนใจจากคนเยอะๆ ยิ่งช่วงก่อนฉายยิ่งช่วง
อ่ะ
premiere เนี่ย ระบุวันเลย1อาทิตย์ก่อนฉาย 3 วันก่อนฉาย แล้วก็ตุ้มเล่นใหญ่อลังการ อยากได้ engagement แต่รอบนี้ไม่ รอบนี้กำจัดการเข้าถึงอย่างสูงเขาวิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดเหตุจากการอยากลดแรงปะทะ
อืม
เพราะว่ารู้แล้วว่าเนี่ย เรื่องนี้จัดไปยิ่งใหญ่นะมันมีกระดราม่ามันมีปัญหาถ้าแล้วยิ่งเขาระบุเลยว่าถ้าเกิดให้เปิดให้มีสื่อเข้าไปเยอะมีการตอบโต้มีการสัมภาษณ์เยอะๆมันจะต้องโดนอะไรจนได้
อ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวแตกจนได้
มันจะต้องมีอะไรจนได้เขาเลยครับคิดว่ารอบนี้คงจัดแบบเล็กๆเขาก็ยังไม่มีการเชิญใดๆทั้งสิ้น
น่ะ
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่เขาวิเคราะห์ด้วยว่าเนี่ยหลายๆที่เห็นมาก็เริ่มเห็นมาเหมือนกันนะอันนี้น่าค่อนข้างถูกอยู่เหมือนกันว่า สาเหตุหนึ่งเกิดจาก oscar รู้ว่าทำไมว่าเกิดจาก oscar
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่า oscar เพิ่งจับน้องเรเชลไปยืนคู่กับแม่เกานั่นเอง
อ่ะ
ซึ่งเวลาที่สองคนนี้มันมีอะไรเกี่ยวข้องกันอะ โลกอินเทอร์เน็ตมักจะลุกเป็นไฟแล้วก็จะยกเรื่องของอิสราเอลและปาเลสไตน์ขึ้นมา
อืม
ซึ่งพอมันเอาจับมายืนกันเสร็จก็เห็นมาหย่อมๆหน่อยๆแล้วมีการโต้เถียงกันเรื่องนี้ในช่องเราก็เห็นนะเพื่อน
อ่ะ
โต้เถียงกันเรื่องนี้ซึ่งพอมันเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มเป็นห่วงและหวาดกลัวว่าเอ้ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าที่เอาจริงๆที่ปั่นที่สุดคืออะไรว่า
อืม
แฟนคลับฟังเรเชลก็บอกไม่ไหวแล้วเว้ยกูสนับสนุนเรเชลกูแบนแม่เกา
อืม
แฟนคลับแม่เกาบอกกูไม่ไหวแล้วเว้ยกูแบนเรเชล
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยสรุปใครไปดูหนังวะ
เออ
แล้วใครไปดูหนังอะ
คนที่ไม่สนใจอะไรเลย
เอาคนไม่สนใจเลยก็ไม่ไปดูอีก
เออ
ก็บอกเลยว่าเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมากแล้วก็เป็นที่ค่ายระวังตัวอย่างสูงเกี่ยวกับ
อืม
Snow White ในครั้งนี้นะ
มันดูเปราะบางมากเลยอ่ะ
ก็ดูน่าเป็นห่วงอยู่ว่าแต่ค่ายมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะจะส่งไปพูดหน้าสื่อเยอะๆก็ไม่ได้
อืม อ่ะ
เพราะสื่อเนี่ยเขาระบุเลยว่ารู้สึกว่า Snow White เนี่ยมีการออกสื่อน้องเรเชลนะมีการออกสื่อและการสัมภาษณ์ที่น้อยกว่าปกติ
อืม
น้อยกว่าเรื่องอื่นๆ อย่างที่เราพูดกันไว้ว่าเนี่ย2 อาทิตย์ก่อนฉายแม่งมารัวๆแน่
อืมปกติต้องไปเดินสายโปรโมทแล้ว
ๆต้องเริ่มเดินสายแล้วแต่นี้ก็เห็นล่าสุดเพิ่งไปที่ไหนญี่ปุ่นมั้ย
ญี่ปุ่น
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่ร้องเพลง
ใช่ร้องเพลงของญี่ปุ่นทำดีนะ
ร้องเพลงสวยด้วยน้องเรเชลสวยร้องเพลงแล้วหนีกลับบ้านเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
คือปกติแล้วมันต้องแบบสัมภาษณ์หรือเผลอๆในอย่างเอเชียก็เป็นหญิงไทยอย่างเงี้ยที่อย่างกัปตันอเมริกาก็มีมาสัมภาษณ์
อ่ะ
หลายๆที่ก็ต้องมีสัมภาษณ์แบบหลายประเทศหลายภาษา มันต้องเริ่มเดินกันละแต่ตอนนี้ก็ยังแบบเงียบเขาเลยบอกว่าหรือว่าจะโดนจำกัดการสัมภาษณ์จำกัดการออกสื่อด้วยนั่นเอง
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้แม่เกาออกมาก็น่าเกลียดนะ
เออ มาคนเดียวมันก็นี่อยู่
ก็เดียวก็อะไรอยู่ก็เลยต้องรอดูว่าเนี่ยแผนการโปรโมทของ Snow White เนี่ยจะเป็นยังไงสนุกนะเว้ยอันนี้พี่ตามที่ยังยิ้มแล้วสนุกเลยเฮ้ยแม่งน่าสนุกว่ะ
ได้ ส่งโจนาธานมาโปรโมท
แผนการโปรโมทมันจะทำยังไงวะถ้ามันแบบออกทรงอย่างเงี้ยมันจะเล่นแนวไหนวะหรือว่าเขาต้องรอเตรียมตัวก่อน
อืม
รอแบบบีบกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวออกมาตุ้มเดียว
ทีเดียวอ่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อ่ะเรื่องของ
มีโอกาสเป็นไปได้
Snow White ก็ประมาณนี้ และก่อนที่จะไปข่าวต่อไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผมอย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด SINSMVEP ใน Shopee เพื่อรับส่วนลด 5% ลดสูงสุด 20 บาทนะใช่นะครับเขาจะได้รู้ว่าแฟนคลับช่องเราไม่ธรรมดา ข่าวอีกข่าวหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
อืม
คือข่าวของตัวอย่างหลุด Powerpuff Girl
หลายคนน่าจะเห็นภาพกันมา
หลายคนน่าจะเห็นกันเยอะแล้วตัวอย่างหลุด Powerpuff Girl นี่ เป็นไงอ่ะคุณต้นดูแล้วเป็นไงบ้าง
ยังงงอยู่ว่ามันเป็นซีรีส์แบบไหน
ซีรีส์แบบใดอ่ะ
เออภาพมันดูเหมือนซีรีส์ยุค90มากเลยอะ
เอ้ยแต่มันเป็นซีรีส์ยุค 2000 ไง
ใช่ใช่ใช่
คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นโปรเจกต์เมื่อประมาณปี 2020 แล้วก็พยายามทำพยายามแก้บทหลายๆอย่างแล้วก็ถูกพับโปรเจกต์โละทิ้งไปตั้งแต่ปี
อืม
2023 นั่นเองอ่ะคุณต้นรู้สึกไงนะ
อ่ะ แต่มันดูล้าสมัยยังไงไม่รู้
มันยังถ่ายไม่เสร็จไงมันยังมีแค่ตอน
อืม
pilot ออกมาแล้วก็ พวก CG ก็อาจจะยังใส่ไม่สม
แต่รู้สึกว่าแบบแค่ costume แค่การ setting ฉากมันดูแปลกไปหมดอ่ะ
สำหรับพี่นะแม่งไปตั้งแต่ไอเดียแล้ว
เออ
แม่งไปตั้งไอเดียแล้วไอเดียแม่งเลอะตั้งแต่เริ่ม
อืม
คือความจริงพี่ยอมรับเลยนะว่าพี่ตามโปรเจกต์นี้มาอย่างยาวนานและแน่น
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ชอบ Powerpuff Girl เว้ย พูดออกไปแล้วก็เขิน ตอนเด็กๆดูบ่อยมากใน
<laughs> อ่ะ
Cartoon Network นี่ไม่อยากจะโม้นะครับกินบล็อกโคลี่ Powerpuff Girl เลยนะ
อ่า
มีตอนหนึ่งสู้กับปีศาจบล็อกโคลี่จากต่างดาว
อืม
เด็กๆต้องช่วยกันกินแน่หลอกเด็กได้หลอกกูได้ด้วยแต่นั่นแหละแล้วพี่ก็ชอบอีก
อืม
ชอบตัวโคลอีเบนเนต
อืม
ติดใจเขามาตั้งแต่ Agent of S.H.I.E.L.D. แล้ว
อ่า
โคลอีเบนเนตคือสวยมากพี่ก็เลยตามโปรเจกต์นี้มาตลอดตามภาพหลุดมาตลอดแล้วก็ด่ามาตั้งแต่ตลอดเพราะตั้งแต่ภาพหลุดเซตแรกออกมากูว่าเชี่ยชุดเหี้ยเลย
อืม <laughs> ไม่ไหวอะ
ชุดมันน่าเกลียดมากคือ
อืม
ชุดมันพยายามทำแบบการ์ตูนถูกป่ะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่สวยเว้ย
อืม
คือมึงสามารถออกแบบให้มันสวยแล้วก็เป็นแบบร่วมสมัยกว่านี้ได้
อ่ะใช่ใช่อันนี้มันดูหลุดมาก
มันก็เลยอาจจะเป็นเพราะเรื่องชุดนี่แหละเขาก็เลยเปลี่ยนเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็นคืออะไรรู้ป่ะโมโจโจโจ
อืม
ไม่ใช่ลิงห้องแลบ
เออ
ลูกน้องของศาสตราจารย์เก่าอีกต่อไป
อ่ะ
โมโจโจโจกลายเป็นคุณพ่อชื่อโมโจและลูกที่โจโจไอ้อะไรวะเนี่ย
อีกอย่างว่า
มึงอะไรวะเนี่ย พี่ไปอ่านบทความมาเขาวิเคราะห์บอกว่าบางทีแล้วลิงห้องแลบที่มีหัวสมองใหญ่ๆมันอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
หรืออาจจะหลุดธีมเกินไปหรือเปล่าผมบอกว่าไม่น่าใช่
เออ
คือ แค่นี้เองนะ แต่มึงเปลี่ยนเป็นโมโจโจโจ้พ่อลูกนี่กูหนักจะหนักหนักหนักมาก แล้วเนื้อเรื่องนะก็เปลี่ยนหลักอีกด้วยว่า
อืม
เป็น Powerpuff Girl ของเราโตแล้ว
โตแล้วอ่ะใช่
อายุ 20 ปลายๆ
เลิกเป็นฮีโร่
เลิกเป็นฮีโร่ว่ามีเป็นฮีโร่ในวัยเด็ก แล้วก็เกิดปัญหาสักอย่างหนึ่งแล้วก็ออกจากบ้านไปกว่า 7 ปีกลับมาก็คือมีปัญหาติดตัวมา คือเป็นรุ่นแก่และรุ่นเดอะรุ่นสมัยเด็กๆ
อืม
หานี่ด้วยบัตเตอร์คัพกูทำไมตอนเด็กเป็นหน้าจีนวะ
อืม
ตานี่สระอีมาเลย โตมาเป็นโคอี้เบนเน็ตกูได้ไงเนี่ย
เขาสลับ cast กับเรื่อง Resident Evil ซีรีส์
อ๋อ สลับกันเหรอไอ้ Resident Evil นั่นก็ฮา
อันนั้นเด็กเป็น
หน้าฝรั่งโตมาเอเชียเฉยชิบหาย
ฝรั่ง
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยเนื้อเรื่องก็เป็นความเป็นผู้ใหญ่สูงนะ
อืม
แต่ละคนมีความเครียดของตัวเอง มี PTSD ของตัวเอง
มีปัญหาตัวเอง
มีปัญหาตัวเอง อย่างตัว Buttercup
อืม
Buttercup นี่คือเหมือนเกิดแรงกดดันเป็นคนเครียด
อืม
มากๆ เกิดแรงกดดันและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในอดีต เหมือนตอนเป็นฮีโร่ในวัยเด็กสร้างแรงแบบว่าเขาเรียกว่าแผลทางจิตใจให้เธอจนถึงสมัยปัจจุบัน ส่วนบับเบิล
อืม
เหมือนเป็นดาราเด็กและก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งนั้น และโตมาติดเหล้า
โอ้โห
บัตเตอร์คัพนี่หนักเลย
อืม
บัตเตอร์คัพเป็นชาว woke สมัยนั้นยังเป็น SJW อยู่ชอบเรียก SJW
โอ้โห social justice เลย
แล้วก็จะพูดแต่เรื่อง woke woke ออกมารัวๆไม่หยุดไม่หยุด
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เปลี่ยนบทเยอะแยะมากเป็น ในเมืองเอ้ยคนเป็นวิวทิวทัศน์ศาสตราจารย์ยูโทเนียม
อืม
เป็นคนดำด้วย เรื่องนี้ต้องบอกว่าใส่ความ woke มาแบบจัดเต็ม
จัดเต็ม
ถึงได้เรียกถึงได้ตั้งชื่อคลิปนี้ไงว่าเศษซากอารยธรรม
อ่ะ
อันนี้คือเศษซากอารยธรรมแห่งความ woke ที่ยังเหลืออยู่
อืม
ทั้งของ Snow White แล้วก็ของ Powerpuff Girl บท woke มาเต็มเว้ยศาสตราจารย์ยูโทเนียมผิวดำเสร็จแล้ว Buttercup เป็น SJW ใช่ไหม
อืม
พูดเล่นมุก woke woke พูดเล่นมุกแบบเอ้ยนี่มัน white washing อย่างนะการ์ตูนนี้มัน
อืม
white washing แล้วก็มีข่าวลือหลุดว่าแบบมันเป็นสาวยุคสมัยใหม่ ขนาดมีแบบแอบไปตบแปะกับใคร แล้วก็แอบย่องหนีออกมาตอนเช้าเป็นแบบสาวสมัยใหม่อ่ะ
อืม อ่ะ
แบบเดียวกับไอ้เฮีย Daredevil โดน Walk of Shame อ่ะ
โอ้โห
แบบนั้นนะก็แล้วก็มีความเป็นบับเบิล
อืม
ทรมานมากกับความดังในวัยเด็กและอยากกลับมาดังอีกครั้งก็จะเป็นพวกแบบ
อืม
wannabe pick me girl หน่อย
อ่ะ
แบบอยากดังแล้วก็จะติดเหล้า
อืม
ส่วนบัตเตอร์คัพก็จะมีหน้าเครียด หลอนอดีตไปเรื่อยๆ ซึ่งบทพวกนี้มันดูเครียดเกินความจำเป็น ซึ่งพอบทมันอย่างนี้ออกมาใช่ไหม
อืม
นี่ไม่ใช่บทอันแรกนะ ได้ยินว่าเนี่ยโดนสั่งแก้มาหลายรอบแล้ว
อืมแก้หลายรอบไปด้วย
เห็นว่าความจริงแล้วมันมีตอนแรกตอน pilot เสร็จตั้งแต่ประมาณปี 2021แล้วก็โดนสั่งแก้
อ่ะ อืม
แบบทันที โดยมี quote มาเขาเขียนบทความ quote มาว่า หลุดจากแบรนด์สัสๆซึ่งดูนี้นี่มึงแก้แล้วเหรอ
โอ้โห เออ
นี่ก็หลุดมากๆนะ
อืม
นี่หลุดแบบหลุดมากๆนะ พี่ก็เลยยังงงว่านี่แก้แล้วเหรอ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็แก้กันไป แก้กันมา มีข่าวลือออกมาว่ามีคนถอนตัว เปลี่ยนคนทำบท นู่นเนี่ยรู้ไหมนี่คนทำคือ CW นะที่สร้าง Arrowverse นะ
อ่าใช่
สร้าง The Flash นะ เชี่ยมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
มีทั้งข่าวดีข่าวเสียออกมามีข่าวช่วงหนึ่งบอกว่าจะปล่อยแล้วพอปล่อยจะปล่อยเสร็จ test screening กากเกินไม่ไหวเอาไปทำใหม่
อืม
ไปเรื่อยเลยข่าวไปเรื่อยจนประมาณปี 2023 เหมือน CW เริ่มเปลี่ยนทิศทาง
อ่ะ
ก็ทำการขยำ Powerpuff Girl กูแล้วก็ปาทิ้งลงถังขยะ
ไม่ไหว
ไปทันทีคนเขาก็เลยแบบหายไปแล้วโปรเจกต์และโปรเจกต์นี้ก็โดนลบภาพทิ้งโดนอะไรทิ้งหมดโดน
อืม อ่ะ
copyright confirm หมด หายไปเลยแบบโดนทำลายหลักฐานไปเกลี้ยง
อืม เหมือนพยายามลืมมันไป
ใช่พยายามลืมไปเหมือนอย่างคลิปเนี้ยตอนนี้ตัวอย่างนี้หาดูไม่ได้แล้วนะ
อืม
หาดูยากมากเพราะว่าโดน strike รัวๆเหมือน CW จะเกลียดมาก
อืม
นี่อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ CW เกลียดที่สุด
เราลงไปเลยโดน strike ไหม
เราลงแค่รูปนะรูปไม่หารูปมันยังลงกันได้ไหมหาอย่าไปลงเป็นคลิปก็แล้วกันโดนแน่คือหาดูยากมาก
เออ
ตอนนี้ตอนที่พี่ดูรู้ล่าสุดตอนทำคลิปเนี้ยก็หาดูยากแล้ว
อืม
หาดูยากแล้วคนเขาก็วิเคราะห์กันว่าทำไมมันถึงได้เละขนาดนี้
อืม
สาเหตุใหญ่ๆเลยนะเขามองว่า มันทำโทนผิด
อืม
คือหนังเพราะว่าการ์ตูน Powerpuff Girl เนี่ยมันเน้นโทนสบายๆเรียกว่าหลุดโลกไปเลยแหละมันอยู่ในโลกจินตนาการถูกป่ะ
อ่ะใช่ใช่
นี่คือสิ่งที่ทำให้คนชอบกันแต่นี่พอมาทำถึงปุ๊บกลายเป็นโทนผู้ใหญ่
อืม
มี PTSD มี Social Justice Warrior มีการติดแอลกอฮอล์มีการแบบเครียดมีโหนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด บทเครียดเต็มไปหมดพี่เขาก็เลยบอกว่ามันหลุดธีมเกินไปแล้ว Powerpuff Girl ก็หลุดจากเด็กไปเยอะแล้วมาแต่งตัวอะไรแปลกๆเนี่ยมันก็เลยยิ่งดูแปลกเข้าไปใหญ่
อืม
และอย่างที่สองก็คือมุก เนี่ยตัวอย่างจะเห็นหลายมุกเลยว่ามุกมันดูค่อนข้างยัดเยียด
อืม
แล้วก็ใส่ woke มารัวๆใส่มุก woke มารัวๆซึ่งก็ไม่แปลกเพราะตอนสมัยช่วงเริ่มถ่ายทำตอนประมาณปี 2020 ก็ยังเป็นยุคเฟื่องฟู
อ่ะใช่ใช่
ยังเป็นยุคเฟื่องฟูอยู่ของชาว woke นะ แล้วก็พอสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าอย่างท้ายที่สุดแล้วเลวร้ายมากทำออกมาแล้วมันเหมือน parody
อืมอืมอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
มันเหมือน parody แบบมากๆคือกูดูยังไงก็ นี่มันกองถ่ายอะไรวะเนี่ย
เออ
คือถ้าไม่บอกกูนี่กูบอกเลยนะไปอยู่เว็บผู้ใหญ่แล้วไปอยู่เว็บผู้ใหญ่แล้ว
อืม ถ้ามันไม่มีไอ้โลโก้ CW ขึ้นเลย
มันคือมันดูแปลกตามากมันดูแปลกตามากเขาบอกว่ามันถ่ายมาแล้วยังไงดูแย่ขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจ
อืม
ที่ทางค่ายเขาจะเลือกที่จะขยำลงทิ้งถังขยะไป
ใช่
เพราะอย่าง Batwoman ที่ดูดีกว่านี้เยอะ
เงินลดย่อยเลย
ก็ยังขยำก็ยังขยำทิ้งไปนั่นเองนะครับ ก็เล่ากันประมาณนี้เพื่อนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับ Powerpuff Girl แล้วกับ Snow White ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับคุณต้น
อ่ะแล้วต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ กับขนมแมวเลียชิงกาเบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็ม มีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2 D มีเลทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพ ใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุน ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญ ราคาน่ารักสบายกระเป๋า มีให้เลือกถึง 5 รสชาติด้วยกันครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด SINSMVEP ใน Shopee ด้วยนะครับ
อย่าลืมใช้โค้ดนะครับเขาจะได้รู้ว่าพวกเราเจ๋ง แต่ว่าอย่างว่านะช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะข่าว Snow White เนี่ยจับตาดูกันไว้ให้ดีนะเพื่อนๆนี่โค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็นการแข่งกีฬานี่คือ5 กิโลเมตรสุดท้าย
อืม
ก่อนจะวิ่งเข้าเส้นชัย มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายอย่างแน่นอนรอชมกันได้เลยครับผม ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเพิ่มการมองเห็นจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ